ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดการสนับสนุนของหลินจง หลินจงหันศีรษะไปเอ่ยกับหัวหน้าตระกูลท่านหัวหน้าตระกูลทำตามที่หลินรวนบอกเถิด หัวหน้าตระกูลเหลือบมองเขาเจ้าคิดดีแล้วหรือหากเจ้าเห็นด้วยกับเรื่องนี้ก็อย่าได้เสียใจในภายหลังก็แล้วกัน หลินจงยังคงพยักหน้ารับข้าคิดดีแล้ว นางหลินโกรธจนต้องกระทืบเท้ามิได้ข้ามิยอมหลินรวนเติบใหญ่ขึ้นมาในบ้านของข้านางกินข้าวของครอบครัวข้าดื่มน้ำของครอบครัวข้าวันนี้ปีกกล้าขาแข็งอยากจะแยกออกไปตั้งตัวเพียงลำพังข้ามิยอมเด็ดขาด หลินรวนยังมิทันได้เปิดปากตอบกลับไปอยู่ๆก็มีคนผู้หนึ่งลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อนางในทันใด นี่ย่าอาหารเมื่อครู่คนที่เถียงว่ามิต้องการอารวนก็เป็นเจ้าบัดนี้คนที่มิยอมให้อารวนแยกออกไปก็เป็นเจ้าอีกเหตุใดต้องให้เจ้าเป็นคนตัดสินทุกเรื่องด้วยเจ้าคิดจะทำอันใดมีหรือจะมิมีผู้ใดทราบหากมิใช่เพราะความสามารถของอารวนพวกเจ้าคงอยากผลักไสไล่ส่งนางออกไปเสียประเดี๋ยวนี้เรื่องชั่วๆที่เจ้าเคยทำก่อนหน้านี้เรื่องในวันนี้เจ้ามิมีสิทธิ์แม้แต่จะเอ่ยปาก คนที่เอ่ยก็คือแม่ของหลินสุยเซิงหรือก็คือแม่ไม้เจ้า แม่ไม้เจ้าค่อนข้างมีชื่อเสียงในหมู่บ้านนางสูญเสียสามีตั้งแต่อายุยังน้อยและสามารถเอาชนะกลุ่มคนที่อยากจัดการนางมาได้ นางเลี้ยงบุตรชายจนเติบใหญ่เพียงลำพังทั้งยังมีลูกสะใภ้ที่โดดเด่นส่วนนางมีความสามารถในหลายๆด้าน ครานี้หลินหรวนช่วยเหลือบุตรชายของนางเอาไว้นางย่อมรู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งในบุญคุณของหลินหรวนเมื่อเห็นว่านางหลินคิดจะจัดการกับหลินหรวนจึงอดเอ่ยแทรกออกมามิได้ เมื่อหลินหรวนเห็นว่าแม้ไม่เจ้าออกหน้าแทน นางจึงยืนอยู่เงียบๆแล้วให้แม่ไม่เจ้าเอ่ยแทนตน มิคาดคิดว่าประโยชน์จากการช่วยเหลือคนเหล่านั้นจะแสดงผลออกมาเร็วถึงเพียงนี้ หากเป็นแต่ก่อนคงจะมีเพียงมิกี่คนเท่านั้นที่ยืนหยัดเพื่อนางเช่นนี้ เมื่อนางหลินเผชิญหน้ากับแม่ไม้เจ้าอยู่ๆหนังตาก็กระตุกทันใดนางมิอยากเผชิญหน้ากับแม่ไม้เจ้าอย่างแท้จริง นี่คือเรื่องในครอบครัวของข้ามิใช่เรื่องที่เจ้าสามารถเข้ามายุ่งได้มิเช่นนั้นก็อย่าหาว่าข้าเอ่ยวาจาหยาบคาย แม่ไม้เจ้าเอ่ยอย่างมิพอใจว่าโดยปกติแล้วข้ามิอยากเอ่ยถึงครอบครัวของเจ้าแม้เพียงครึ่งคำทว่าบัดนี้มันมิเหมือนกันเมื่อคืนอารวนช่วยชีวิตสุยเซิงเอาไว้นางเป็นผู้มีพระคุณต่อข้าหากผู้ใดปฏิบัติต่อผู้มีพระคุณของข้ามิดีข้าเจ้าสี่จือผู้นี้จะมิละเว้นมันผู้นั้นอย่างแน่นอน ทันทีที่นางเอ่ยประโยคนี้ออกมาครอบครัวของคนที่หลินรวนช่วยเอาไว้เมื่อคืนต่างก็ทยอยลุกขึ้นมา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหากผู้ใดกล้าหาเรื่องรังแกอารวนนั่นเท่ากับว่ามีปัญหากับพวกเราด้วย เมื่อนางหลินเห็นดังนั้นจึงโมโหจนเจ็บหน้าอก เมื่อเห็นว่าถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วหัวหน้าตระกูลจึงเอ่ยขัดออกมาว่าเอาล่ะทุกท่านโปรดสงบสติอารมณ์ลงก่อนเรื่องนี้ควรจัดการตามความประสงค์ของอารวนพรุ่งนี้ข้าจะไปขึ้นทะเบียนครัวเรือนใหม่ที่ศาลาว่าการเมื่อเลือกวันเวลาได้แล้วค่อยบันทึกชื่อของหลินรวนลงในวงตระกูล เมื่อนางหลินได้ยินเช่นนั้นก็ทำท่าจะเอ่ยเถียง หัวหน้าตระกูลจ้องมองนางด้วยสายตาเย็นชาหากผู้ใดมิเห็นด้วยนั่นเท่ากับว่าต่อต้านข้ากับผู้อาวุโสในตระกูลและต่อต้านคนทั้งหมู่บ้านตระกูลหลินหากยังมิเชื่อฟังข้าและบรรดาผู้อาวุโสมีสิทธิ์ใช้อำนาจขับไล่คนผู้นั้นออกไปจากหมู่บ้านและลบชื่อออกจากวงตระกูลทันที ตราบใดที่รั้งให้หลินรวนอยู่ในหมู่บ้านได้การขับไล่ตัวปัญหาอย่างนางหลินออกไปถือเป็นการแลกเปลี่ยนที่ดีมิน้อย หัวหน้าตระกูลวางแผนเอาไว้ในใจ เมื่อนางหลินได้ยินหัวหน้าตระกูลเอ่ยเช่นนั้นจึงมิกล้าขัดอันใดอีก นางทำได้เพียงตีต้นขาร้องให้ฟูมฟายกล่าวหาว่าคนทั้งตระกูลโทษนางและต้องการจะฆ่านางให้ตาย เพียงแต่ครานี้มิมีผู้ใดสนใจนาง เมื่อหลินเหล่าต้ากับหลินเหล่าเอ้อเห็นว่ามิมีโอกาสพลิกสถานการณ์ได้แล้ว จึงทำได้เพียงถลึงตาใส่หลินจง ขยะไร้ประโยชน์บุตรบุญธรรมเพียงคนเดียวยังควบคุมเอาไว้มิได้ช่างไร้ประโยชน์สิ้นดี หลินจงก้มหน้าลงแล้วมิเอ่ยอันใดออกมาอีก หลังจากที่หลินรวนยืนส่งพวกชาวบ้านออกไปจนหมดท้องนภาก็เริ่มมืดลงแล้ว หลินจงก้าวมาข้างหน้าแล้วรับสายบังเหียนจากมือของนางไปจากนั้นก็พาเจ้าชานเตี้ยนไปยังคอกมาชั่วคราว หลินรวนเรียกเขาเอาไว้ท่านพ่อเรื่องเมื่อครู่นี้ท่านอย่าได้นำมาใส่ใจเลยแม้ว่าชื่อของข้าจะมิได้บันทึกอยู่ใต้ชื่อของท่านแต่ถึงเยี่ยงไรข้าก็ยังเป็นลูกสาวของท่านอยู่ดี หลินจงหันหน้ากลับมาแล้วยิ้มให้นางพ่อมิเป็นไรแบบนี้ก็ดีเช่นกันต่อไปท่านย่าจะมิมีข้ออ้างมารังแกเจ้าอีก เจ้าอยากจะทำอันใดก็มิจำเป็นต้องห่วงคนข้างหลังสามารถลงมือทำได้อย่างที่ใจเจ้าต้องการพ่อมิมีความสามารถอันใดที่ทำให้เจ้าได้ก็มีแค่สิ่งนี้เท่านั้นแหละ เมื่อหลินรวนได้ยินเขาเอ่ยเช่นนั้นในใจจึงรู้สึกซาบซึ้งเล็กน้อย แต่น่าเสียดายที่มิอาจดึงอาหารกับหลินซิ่วออกมาได้หากเป็นเช่นนั้นคงจะดีมิน้อย หลินจงโบกมือปัดเจ้ามิต้องสนใจพวกเขาหรอกข้าจะปกป้องพวกเขาเอง หลินรวนเผยรอยยิ้มออกมาข้าก็จะปกป้องพวกเขาด้วยเช่นกันถึงจะมิได้อยู่ในครัวเรือนเดียวกันแล้วทว่าพวกเรายังคงอยู่ภายใต้ชายคาเดียวกันมิมีอันใดเปลี่ยนแปลงทั้งนั้น หลินซิ่ววิ่งเข้ามาหานางด้วยขาสั้นป้อม จากนั้นก็กอดขาหลินรวนเอาไว้แน่นพร้อมกับเอ่ยด้วยความดีใจว่าท่านพี่ลุงป้านาอาในหมู่บ้านส่งของมาให้พวกเราเต็มไปหมดมีทั้งเสบียงอาหารและผ้าที่ใช้ทำชุดท่านพี่ท่านไปตามพี่เหลียนเอ๋อมาตัดชุดให้ข้าได้หรือไม่ หลินรวนเกาจมูกของนางอย่างเอาใจ บัดนี้พี่เหลียนเอ๋อกำลังเลี้ยงกระต่ายน้อยอยู่ นางจะมีเวลาตัดเสื้อผ้าให้เจ้าได้เยี่ยงไรกันวันหลังหากพี่สาวเข้าไปในเมืองพี่สาวจะซื้อชุดใหม่มาให้เจ้าเองส่วนผ้าเหล่านั้นเก็บไว้ก่อนก็แล้วกัน หลินซิ่วเพียงแค่อยากได้ชุดใหม่นางมิได้สนใจว่าจะใช้ผ้าผืนใดตัดเย็บเมื่อได้รับคำสัญญาจากหลินรวนนางจึงลากหลิวหยาวิ่งออกไปอย่างมีความสุข หลินจงยิ้มพลางมองร่างของหลินซิ่วที่สูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จากนั้นก็เอ่ยออกมาว่าเจ้าอย่าได้ตามใจนางมากเกินไปเป็นสตรีหากเอาแต่ใจจนเคยตัวต่อไปนางจะทนรับความมิเป็นธรรมมิได้ หลินรวนมองเขาด้วยสายตาขบขันท่านพ่อเหตุใดพวกเราต้องยอมให้หลินซิ่วทนกับความมิเป็นธรรมด้วยเล่าที่ข้าตั้งใจหาเงินเช่นนี้ก็เพื่อมีให้ผู้อื่นกล้ามาหาเรื่องพวกเราหลินซิ่วต้องมีชีวิตที่ดีอย่างแน่นอนมิใช่แค่ตอนที่อยู่ในครอบครัวเท่านั้นแม้แต่ตอนที่แต่งงานออกไปแล้วก็เช่นกัน ถึงเยี่ยงไรหลินจงก็เป็นเพียงชาวนาผู้หนึ่งเท่านั้นความคิดของเขาถูกจำกัดอยู่ในกรอบเมื่อได้ยินหลินรวนเอ่ยเช่นนั้นเขาจึงส่ายหน้าอย่างมิเห็นด้วย อาหรวนข้ารู้ว่าเจ้ารักหลินซิ่วทว่าครอบครัวชาวนาอย่างพวกเรามีหญิงสาวคนใดที่แต่งออกไปแล้วมิต้องทนคับข้องใจบ้างแม้ว่าจะเป็นครอบครัวที่ใจดีแต่ก็มีอาจหลีกเลี่ยงได้เรื่องคับข้องใจได้อยู่ดี ท่านพ่อท่านยอมให้หลินซิ่วแต่งงานกับชาวนาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินไปทั้งชีวิตเยี่ยงนั้นหรือ แม้ว่าท่านจะยอมได้แต่ค่ายอมมิได้สามีในอนาคตของหลินซิ่วข้าจะเป็นคนเลือกให้นางเองนอกจากจะเป็นครอบครัวที่มั่งคั่งแล้วต้องมีบิดามารดาที่ใจดีสามีต้องมีความรู้ความสามารถและยึดถือในหลักคุณธรรมและเขาต้องสัญญาว่าจะมิรับอนุพันยาไปชั่วชีวิตจำต้องมีแค่หลินซิ่วเพียงคนเดียวเท่านั้นหากทำมิได้ต่อให้เขามีคุณสมบัติเพียบพร้อมเพียงใดข้าก็มิมีวันให้เขาพรากหลินซิ่วไปจากมือข้าได้ เมื่อหลินจงได้ยินเช่นนั้นก็ตกตะลึงอยู่เล็กน้อยนี่นี่จะเป็นไปได้จริงหรือ หลินรวนตอบกลับอย่างมั่นใจว่าเป็นไปได้แน่นอนท่านพ่อรอให้ถึงฤดูใบไม้ผลิเสียก่อนข้าจะเชิญอาจารย์หญิงของหลินซิ่วมาสอนนางอ่านตำราดิฉินและวาดภาพหญิงสาวจากตระกูลใหญ่เรียนอันใด นางก็จะได้เรียนอย่างนั้นข้าจะปลูกฝังให้หลินซิ่วกลายเป็นหญิงสาวที่เพียบพร้อมในทุกๆด้าน หลินจงอ้าปากกว้างด้วยความตื่นตกใจ เขาไม่เคยคิดว่ามาก่อนว่าลูกๆของเขาจะกระโดดออกจากไร่นาไปได้และยิ่งมิกล้าคิดว่าลูกๆของเขาจะมีชีวิตเหมือนคุณหนูกับคุณชายจากตระกูลใหญ่ในเมือง ในตอนนี้หลินหรวนทราบว่าหลินจงยังมิสามารถยอมรับได้ดังนั้นนางจึงมิได้เอ่ยอันใดออกไปอีกเพียงเดินกลับเข้าไปในเพิงเพื่อเตรียมตัวกินข้าว